ส่วนหมูรุ่นนี้เป็น รุ่นที่ เล็กกว่าอันเมื่อกี้นิดนึง แต่เป็นรุ่นที่ เอ่อกำลังขุนอยู่ ครับผมเนี่ยฮะ รุ่นที่ รอขุนกำลังขุนอยู่รอ เอาไป มัน ย้ายข้อไปฝั่งทางข้างบนแล้วก็ รอ ลูกค้ารอพอให้ลูกค้าต้องมารับเฉยๆเนี่ยครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ขุนได้ที่แล้วแต่ ยังรอลูกค้ามาละจองเฉยๆรุ่นเมื่อกี้คือ รุ่นรอขายอย่างเดียว